สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ ลองมาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำนะคะ ก็ถือได้ว่ามีจังหวะโดนแรงเทขายออกมานะคะ หลังจากที่ช่วงเช้าแล้วก็ระหว่างกลางวันเนี่ยราคาทองคำพยายามที่จะขึ้น test นะคะบริเวณแนวต้านแต่ก็ทำไว้ได้แค่บริเวณ 1,741 เหรียญนะคะ แล้วก็ช่วงค่ำเนี่ยก็มีแรงเทขายออกมานะคะ โดยที่ลงมาทำจุดต่ำสุดไว้บริเวณ 1,818 เหรียญนะคะ ถือได้ว่าเป็นแรงเทขายในช่วงที่ขึ้นไป test บริเวณแนวต้าน แล้วก็เพิ่งโดนแรงเทขายกลับลงมานะคะ โดยที่ปัจจัยหลักๆนะคะที่ยังคงหนุนนะคะให้ราคาทองคำเนี่ย ยังคงมีแรงซื้อกลับเข้ามาหลังจากที่ลงมา test บริเวณ 1,818 เหรียญนะคะ ก็ ยังคงเป็นการที่ดอลลาร์นะคะยังมีการอ่อนค่านะคะ โดยที่ปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าก็ในส่วนของทางด้านสกุลเงินยูโรแล้วก็สกุลเงินปอนด์เองเมื่อวานนี้เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าความเชื่อมั่นในส่วนของทางด้านโควิดเนี่ยการฉีดวัคซีนต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะ คุณบริส จอนสันเองก็ได้มีการออกมาประกาศนะคะคลายล็อกดาวน์มากเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ การพบปะกันในที่ indoor นะคะฟิตเนสแล้วก็ร้านอาหารใน indoor นี่สามารถที่จะเปิดบริการได้นะคะในช่วงกลางเดือนก็คือช่วง 17 เดือนนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะผ่อนคลายมากขึ้นก็ส่งผลให้ตัว สกุลเงินยูโรแล้วก็ตัวเงินปอนด์เองเนี่ยเริ่มที่จะมีการแข็งค่านะคะ แล้วก็ยังคงทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่า ตรงนี้ยังทำให้ส่งผลต่อราคาทองคำนะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังคงมีแรงซื้อหลังจากที่มีการลงมาทำจุดต่ำสุดไว้นะคะ โดยที่หลังจากที่ลงมาทำจุดต่ำสุดก็สามารถที่จะ rebound ตัวกลับมาแล้วก็ยืนเหนือบริเวณ 1,830 เหรียญได้นะคะ ก็ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยปัจจัยตอนนี้เนี่ยนักลงทุนนะคะค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับตัวเงินเฟ้อนะคะ หลังจากที่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย มีการประกาศตัวเลขในส่วนของทางด้านฝั่งแรงงาน แล้วก็มีการบ่งชี้ออกมานะคะว่าตัวเลขในฝั่งของแรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตึงตัวในส่วนของ การขาดแรงงานของสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ หุ้นเมื่อคืนนี้นะคะ ตลาดหุ้นดาวโจนส์เองเนี่ยก็มีแรงเทขายนะคะ เนื่องจากว่า กังวลนะคะ เกี่ยวกับตัวเงินเฟ้อตรงนี้นะคะ แล้วก็ คืนนี้นะคะในส่วนของตัวเลขเนี่ยเราคงต้องติดตามรอดูเพราะว่าจะมีการประกาศตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเงินเฟ้อนะคะซึ่งเป็นตัวเลข CPI นะคะก็คงต้องรอดูเพราะว่าถ้าเกิดว่า ตัวเลขตรงนี้เนี่ยออกมามากกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์กันไว้เนี่ยอาจจะส่งผลนะคะต่อราคาทองคำเพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ยราคาอาจจะมีการสวิงตัวนะคะเนื่องจากว่านักลงทุนนะคะมองว่า ถ้าเกิดว่าตัว CPI ตรงนี้เนี่ยปรับตัวมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้นะคะก็อาจจะส่งผลนะคะให้ตัวดอลลาร์เองเนี่ยเริ่มที่จะมีการแข็งค่ากลับขึ้นมาในขณะเดียวกันนะคะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเองเนี่ยก็น่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน2ปัจจัยนี้ถ้ามีการปรับตัวขึ้นแน่นอนว่าจะเป็นแรงนะคะกดดันต่อราคาทองคำนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าทางด้านของเฟดเนี่ยความเป็นไปได้ที่ทางด้านของเฟดจะมีการชะลอนะคะการผ่อนคลายนโยบายทางด้านการเงินแล้วก็ การปรับนะคะลดวงเงิน QE เนี่ยก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นคืนนี้นะคะ เกี่ยวการประกาศตัวเลขเกี่ยวกับเงินเฟ้อเนี่ยนักลงทุนคงต้องจับตารอดูนะคะโดยที่ มีการประกาศนะคะในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะคะเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าตัว CPI นะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.6% นะคะส่วนตัวเลขคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ 0.2% นะคะนี้ก็คงต้องรอดูว่าจะออกมาตามที่คาดการณ์ไหมถ้าออกมาตามคาดก็มองว่าอาจจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแต่ถ้าเกิดว่าออกมาผิดคาดเนี่ยก็ในทางกลับกันนะคะอาจจะส่งผลลบต่อราคาทองคำก็เป็นไปได้นะคะอันนี้เราคงต้องติดตามเพราะว่า ในส่วนของเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งผลต่อการตัดสินใจ เรื่องการดำเนินนโยบายการเงินของทางด้านเฟดแล้วก็ส่งผลต่อ ปริมาณ QE นะคะที่ทางด้านของเฟดเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเฟดมีการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการลดวงเงินนะคะแต่คงต้องรอดูเพราะว่าในส่วนของเมื่อคืนนี้ที่มีการประกาศตัวเลข ตัวเลขรับสมัครงานนะคะซึ่งถือได้ว่าตัวเลขรับสมัครงานเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะถึง 8% นะคะอันนี้ก็ส่งผลว่า จริงๆตลาดต้องการแรงงานแต่คือแรงงานยังไม่เข้าสู่ตลาดอย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะคะว่าการ ดำเนินนโยบายแล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจของคุณไบเดนเนี่ยทำให้1 ใน 4ของจำนวนผู้ว่างงานเนี่ยได้รับเงินนะคะ ในตอนตกงานมากกว่าตอนทำงานก็เลยทำให้แรงงานกลุ่มนี้นะคะยังไม่เข้าสู่ตลาดนั่นเองค่ะอันนี้ก็คงต้องรอดูแล้วก็ลุ้นตัวเลขในส่วนของคืนนี้นะคะว่า จะ ออกมาเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเลขมีการสวิงหรือว่าเปลี่ยนจากคาดการณ์ออกมาเยอะกว่าคาดการณ์หรือน้อยกว่าคาดการณ์อาจจะทำให้ราคาทองคำคืนนี้มีการสวิงตัวรุนแรงได้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็มีแรงเทขายออกมานะคะ แต่ยังไงก็ตามก็ยังสามารถที่จะมีแรงซื้อแล้วก็ดันราคากลับขึ้นไปนะคะเช้านี้ก็เริ่มที่จะซึมมาอาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับ เอาในทางเทคนิคก่อนนะครับ ในทางเทคนิคเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี้ย มัน มี การ ย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ ในช่วงท้ายตลาดเนี่ยก็มีการดีดตัวขึ้นไป นะครับ คือ ไปปิดตลาดที่ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ แต่เนื่องจากว่า หากเราดูจากภาพกราฟแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเห็นรูปแบบของการปิดตลาดของทองคำเมื่อวานนี้นะครับ รูปแบบของกราฟเทคนิคเนี่ยนะฮะดูจากแท่งเทียนก่อนหน้านี้นะครับ มันจะเป็นรูปแบบเหมือนหัวค้อนนะครับ คือ ทางต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่า รูปแบบ hanging man นะครับ รูปแบบในลักษณะแบบนี้นะครับ มันเป็นรูปแบบของการกลับตัวลงนะครับ ดังนั้น จึงเป็นไปได้ว่าในระหว่างวันเนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันอาจจะมีการย่อตัวหรือพักตัวลงมานะครับ อาจจะมีแรงกดดันจากการขายทำกำไรนะครับ ในช่วง1 หรือ 2 วันนี้นะครับแต่ดังนั้น นักทุนที่จะรอเข้าซื้อเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่า ให้แนวรับนั้นมันเกิดการย่อตัวลงมาก่อนนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะมีการย่อตัวหรือพักตัวเนี่ยเราก็ยังมองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ ย่อพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าย่อเพื่อสะสมกำลังนะครับ นะโดยจะมีกรอบแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,823 ถึง 1,810 เหรียญ นะครับ นะสำหรับนักทุนที่เข้าซื้อไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สถานะที่มีกำไรใครจะปิดทำกำไรก่อนก็ได้ หรือ รอให้ราคาเกิดการย่อตัวหรือพักตัวลงมาในระหว่างวันเนี่ยก็อาจจะเข้าซื้อเพื่อ สะสม เพิ่มเติมก็ได้นะครับนะสำหรับใครที่ยังเข้าซื้อไม่ทันก็ รอรอบนี้นะครับ นะแล้วก็แนวต้านเนี่ยยังคงเป็นแนวต้านเดิมนะครับ ที่บริเวณ 1,843 ถึง 1,850 เหรียญ ซึ่งกรอบดังกล่าวเนี่ยเราก็ยังมองว่าน่าจะเป็นกรอบที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับ ในช่วงระยะเวลา 1 หรือ 2 วันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังคงจะต้อง ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ในช่วง ระหว่างกลางสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์ ซึ่งก็จะมี ตัวเลขสำคัญอยู่นะครับนะโดยเฉพาะตัวเลข CPI นะครับดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งระยะหลังๆเนี่ยนะครับ นักทุนเนี่ยก็ยังคงเฝ้าติดตามนะครับในเรื่อง ในเรื่องของความกังวลในเรื่องของ การที่จะเกิด ภาวะเงินเฟ้อนะฮะดังนั้นเนี่ย ตัวเลข CPI เนี่ยนะฮะก็จะเป็นดัชนีที่บ่งบอกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในช่วงปลายสัปดาห์นะครับก็จะมีในเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะเช่นตัวเลขยอดค้าปลีกนะครับซึ่งตรงนี้ก็ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะมีผลต่อราคาทองคำเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ย ในช่วงกลางสัปดาห์ไปจนถึงปลายสัปดาห์เนี่ยก็นักลงทุนอาจจะต้องติดตาม ตัวเลขเศรษฐกิจ ดังที่กล่าวมานะครับ ดังนั้นเนี่ย ทองคำนะครับทองคำเนี่ย ในช่วงนี้นะครับ การสวิงตัวเนี่ยเราอาจจะสังเกตได้จาก ดูในเรื่องของ สกุลเงินดอลลาร์แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับซึ่ง มันจะคาบเกี่ยวมันจะคาบเกี่ยวไปในเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตในเรื่องของดอลลาร์สหรัฐกับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยนะซึ่ง มันจะวิ่งสวนทางกับทองคำนะครับก็ฝากนักลงทุนเนี่ยคงจะต้องติดตาม ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ ดอลลาร์แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐด้วยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของราคาทองคำ 96.5 นะครับ ทองคำ 96.5 นะฮะภาพรวมเนี่ยนะครับแนวโน้มระยะสั้นนี้ก็ระยะกลางเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่เพียงแต่ว่า สัญญาณของการพักตัวในวันนี้นะครับนะ มันน่าจะวิ่งตามราคาสปอตเมืองนอกนะฮะหากราคาสปอตของเมืองนอกเนี่ยมันมีการย่อตัวหรือพักตัวลงมาก็อาจจะทำให้ราคาทองคำ 96.5 นั้นมีการย่อตัวหรือพักตัวลงมาได้นะครับโดยมีจุดแนวรับเนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,930 บาทนะครับไปจนถึง 26,780 บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวรับทองคำ 96.5 ครับส่วนแนวต้านจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,220 บาทนะครับไปจนถึง 27,370 บาทนะครับนะอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้นะระดับราคาทองคำเนี่ยน่าจะมีการย่อตัวให้เห็นนะครับนักลงทุนก็อาจจะหาจังหวะ เข้าซื้อนะฮะตามกรอบที่ให้ไว้นะครับเพราะว่าเรายังมองว่าการย่อตัวหรือพักตัวเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการ ย่อตัวเพื่อสะสมกำลังแล้วก็ดีดตัวขึ้นต่อไปนะครับแต่อะไรก็ตามนะครับ การเล่นเนี่ยควรจะมีจุด stop loss ไว้ด้วยนะครับ หากราคามันเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ 1,780 เหรียญลงมานะครับ อันนี้คือการพูดเผื่อไว้นะฮะ หากราคาเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ 1,780 เหรียญหรือ 1,790 เหรียญลงมา สัญญาณทองคำก็จะ ขาขึ้นเนี่ย ก็จะเริ่มดูไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ดังนั้น ระหว่าง 1,800 เหรียญขึ้นไปเนี่ยนะครับไปจนถึง 1,850 เหรียญเนี่ยจะเป็นโซนที่เรา จะ เล่นเพื่อเก็งกำไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ฝากนักลงทุนนะครับ คงจะต้องเก็งกำไรตาม ที่ได้กล่าวมานะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะฮะเราคงจะมาติดตามทิศทางแล้วก็ แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์ก็ยังมองว่าราคาทองคำน่าจะมีการ โดนแรงเทขาย แล้วก็มีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับ แต่ยังไงก็ตามยังมองว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะคะ เพราะฉะนั้นราคามีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าซื้อได้นะคะ แนวรับ GCAP ให้ไว้บริเวณ 1,823 เหรียญถึงบริเวณ 1,820 เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการปรับตัวลงมาก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าซื้อเพื่อที่จะขึ้นไปทำกำไรนะคะ บริเวณ 1,843 เหรียญถึงบริเวณ 1,850 เหรียญนะคะ นักลงทุนสามารถลงทุนตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดนะคะ ที่สนใจติดต่อสอบถาม สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามานะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ